สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขากลับจาก นครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราแวะมา test เครื่องนะครับสองคันนี้ครับ ซื้อไว้แล้วนะครับ ถ้ามันเครื่องมันดีมันขับได้ก็เดี๋ยวเราขับกลับเลยนะครับเนี่ยหัวหน้าซอน ไปไหนพิจารณาบ้างนะ
พิจารณาแล้วครับ
เป็นตากลับกับได้ป่ะนี่
วันเลยครับ
ใช่
มาแล้วไม่ได้ตายมาอยู่
เจ้าที่แรง นี่ฮะ12 เมตรครับ2คันนะครับ สาย ราชสีมานะครับ โชคชัยนะครับ เบอร์47นะครับ นี่ฮะ2คัน
ผมเราออกให้เห็นก่อน
เดี๋ยวมา test คันนี้ครับว่ามันขับได้ไหม เพราะว่าคันนี้ test แล้วนะครับว่าเครื่องมันขับได้อยู่นะครับ เครื่อง อันนี้เบอร์37โอ้มี47 37ครับ ตัวนี้เป็นทรงนางพญานะครับ ตัวนี้ทรงอะไรไม่รู้ บัตเตเน่ป่ะเนี่ย ตัวนี้เป็นพัดลมนะครับรถพัดลม นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ เดี๋ยวมาเช็คก่อนนะครับ ถ้ามันขับไม่ได้ก็ เอ้ย ถ้ามันขับได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมาขับกลับนะครับ แต่วันนี้ถ้า มันขับไม่ได้ก็เราตีรถกลับเลยครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าสอนมาลากเขานะครับนี่ฮะ ทีละพง จมปลวก นี่ฮะ2คันครับ โอ้เสาธงด้วยตัวนี้ นี่ฮะ ถ้าใส่รถบัสก็พอดูได้ครับแต่ถ้าไปใส่หกล้อเนี่ยมันไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ เวลาเรายกหัวอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ สีก็จางๆหน่อยครับ ดูในโทรศัพท์อาจจะ ดูสวยหน่อยนะครับ เอ๊ยางตัวนี้ทำไมมันเล็กจังเลยน่าจะเท่ายาง900นะครับ เบอร์นี้นะ ฮะ แต่เป็น ยาง ขอบ 22.5 นะครับ ตัวนี้295ครับ80ตรงนี้เขาเรียก ที่ไหน ขนส่งเหรอ ขนส่งที่แม่อยู่แถวนี้บขส.บขส.คือบ่มีรถ นี่ฮะ ไปจะมืดแล้ว6 โมงแล้ว อ่ะเฮ็ดยังไงดิ แบตเลย ฮะ รถจอด5 เดือนทีนี้ โอ้รถเข้ามาแล้วนะ โอ้ ฮะ
ขั้นหมุนไปแต่ขั้นเครื่องเกิดย่อยไหม ขั้นขุนน้ำมันเครื่องก็ย่อยไหม
อันนี้ยังแล่นสายทางอยู่ตินี่โอ้ยังมีรถเข้าอยู่นะครับบขส อันนี้เบอร์อย่างไรเบอร์7บ้างเนี่ยคันนี้ รถ6เมตร7เมตรนะครับ
ว่ามันเป็นคือขั้นนั้น
เดี๋ยวถามซื้อคันนี้ด้วยมั้งนี่ นะฮะ
ยังไหม
ถามซื้อหรอปะ <laughs> โอ้ตีครอบเลดงามเลยวะนี่ไหม นะฮะ ตีครอบไฟท้ายเป็นเลดนะครับ นี่ฮะเลดอยู่บ้านก็เยอะแยะนะครับใครที่อยากทำแบบนี้ก็ลองมาเอาไปทำดูครับเนี่ย เลดตัวนี้สวยดี นะครับมาเดี๋ยวผมมาพิจารณาก่อนว่ามันจะเอากลับได้ไหม มันจะขับได้ไหมครับ เดี๋ยวคันนี้มีแตนด้วยนะคันนี้ แตนอยู่ไหนไม่รู้ แตนอยู่ไหนพี่ โอ้นี่ไง โอ้แตนล่ามครับเขาเอิ้นแตนล่ามครับอยู่นี่ นะฮะ เจ้าที่แรง สวัสดีครับผมพระ <laughs> สวัสดีครับ
ที่ผมทักไปคันนั้นอ่ะคันเนี้ยไอ้101อะไรอ่ะ ระวังแตนเด้อ
อ๋อ
คันข้างของโลกข้างของโลกแตนดิ
ครับนั่นอยู่ตรงล้อ
มันต่อยมือผมเมื่อวาน
คั นไหน
คัน
101ไอ้อันนั้นเหรอ
ใช่เครื่องยูทูบน่ะ
อ๋อผมขายเครื่องผมกำลังจะยกเครื่องให้เขาอีกประมาณ
นะ
2-3 วันนี้นะครับ
โอ้โหสวยนะผมก็สวยนะ
ครับนะฮะเดี๋ยวเรายืมแบตเตอรี่ของป่านะครับโอ้ รถใจจะพังนะครับ ถึงไหม
ถามว่ายกกันหมอใส่บอก
ถ้ายกหม้อก็เอามาสตาร์ทตัวนี้เลยถ้ายกหม้อ เลยก็ได้ตัวเบอร์13เขาก็มีอยู่ไหม เดี๋ยวยืมแป๊บนึงเดี๋ยวยืมญาติเอ้ยป๋าแกมานะครับนี่ครับขอบคุณนะครับป๋า สุดารัตน์นะครับ ป๋าเดี๋ยวสงสัยต้องยกหม้อไม่ถึงครับ เพราะว่าเบอร์13ผมมีอยู่ในหลังรถ นะฮะ เดี๋ยว ที่แรกว่าจะถอยคันนี้นะครับมาพ่วงคันนี้ถอยออกไปแล้วก็จะค่อยมาพ่วงตัวนี้นะครับแต่คันนี้ขับได้นะครับคันนี้แต่คันนี้มีปัญหาเรื่องระบบเบรกนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คระบบเบรกนะครับ เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่นะครับมาพ่วงต่อใส่แล้วก็สตาร์ทดูครับเพราะว่าตรงนี้ฮะ ผมให้ดูครับ เนี่ย แป้นเหยียบนะครับมันไม่ดีดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องให้ลมมันดันขึ้นมามันจะดันไหมครับ ถ้าไม่ดันก็ สงสัยจะได้ ลากครับ มาเดี๋ยวมาลองครับมาลุ้นกัน เนี่ย โอ้ของป๋าแก สวยมากครับรถนี้ เป็นทรงท้ายข้างล่างอาจจะใหญ่แล้วก็ข้างบนแหลมนะครับ นะฮะ คันนี้ก็ออกจากอู่ที่ นครปฐมนะครับ เดี๋ยวมาลองครับมืดแล้วครับ น้ำมันขาดนิดหน่อยครับเดี๋ยวเติมใส่แล้วครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูครับ มืดแล้วนะครับตอนนี้ นี่ฮะมาดูตรงนี้มันจะเละมันจะขึ้นไหมเนี่ย เนี่ย ผมว่ามันจะ อาการหนักอยู่นะ เพราะว่าที่เหยียบสายมันไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย เครื่องดีปะเปิดลงนะ ตัวนี้เป็น HO6C นะครับตัวนี้ เนี่ย ซัดไปกระป๋องหนึ่งครับโอเค
FC นำวันนี้ FC ของเรา
FC เนี่ย FC โคราชครับใส่โชคชัยโอ้ไฟท้ายออกนู่น ไฟท้ายออกแล้ว แต่อันนี้จะขึ้นไหมเนี่ย เพราะว่าเบรกมันลงนะครับ
นกว่ามันนกมากมาอยู่นี่เลยนี่
ฮะ
โอ้ขาบนกมาก
โอ้ไฟเลี้ยว ออกครับ เบรกค้างครับตอนนี้ โอ้ไฟหน้าก็ออกครับ
โอ้ไฟก็มี
ไม่ใช่ปัญหาไฟ
คันนั้นก็จะมีคือกันได้เลย
ฮะ ไฟบ่ปัญหาดอกนี่แล้วเนี่ยมันถ้า สิครับเนี่ยต้อง ทอดอันนี้มาล้างเลยนี่
บ่ได้ มันเป็นน้ำตัวนี้
นี่ทอดออกมาเลยเนี่ยทอดลูกยางออกมา เอาเลย เรียกอะไรไหน
ไฟเบรกครับ
แวน ไฟเบรกค้าง โอ้บขสเงียบเหงาครับ ไฟเบรกค้างนะครับ มาลองดูครับ
ใช้งาน
มืดแล้วครับผมทุ่มหนึ่งแล้วใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้ว
ถ้ารถไปใช้น้ำมันไม่ติด
มันจะติดตรงที่มันเป็นสนิมเป็นเกลือ
นั่นแหละครับ
มันเป็นเกลือต้องเอาไอ้น้ำมัน
ตัวนี้
ไฟต่ำไม่พ้น
ตัวนี้มาใส่
ไป แยก
แต่ถ้ามันดึกก็มันอยู่เอง
ง่ายแล้วเพราะว่าตัวนี้มันตก
มันบดีขึ้นบ่พี่ เหยียบกระแทกกระแทกกระแทกลงดู
มันบอกขึ้นดอกมันจะเดาไหล
เป็นไง มาเดี๋ยวผมมาดู ก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นไหม
คุณว่ามาเลยนะ
ใช้งานได้แล้วครับ
ตอนนั้น
ฮะมานะครับว่านะ พ่อโอ้โห เนี่ย ขับได้ไหม มีคลัตช์ป่ะนาย โอ้มืด นะ มีคลัตช์ป่ะมีคลัตช์ป่ะ คลัตช์มีไหมน่ะพอแล้วทำนั้นพอแล้ว
ก็ไม่เต็มอยู่
โอ้ยไม่เต็มหรอก คลัตช์มีไหม โอ้คลัตช์นิ่มเลย เดินหน้าเดินหน้า มืดแล้วครับ ไฟเบรกออกไหมน่ะน่าจะออกนะไฟเบรกเหยียบดิ เหยียบเบรกดินาย เปิดไฟกับเปิดไฟข้างหน้าตัวนั้น มันบ่มีแบตไหม นี่ไหมนี่ไหมไฟไหมอยู่ในสวิตช์ไหมหมุนไหม แบตเตอรี่มันไม่มี ถอยไปเลยถอยไปเลย เดี๋ยวเราขับกลับเลยนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับขับกลับนะครับ เพราะว่าเรา มาเช็คระบบนะครับเดี๋ยวค่อย มาเช็คระบบว่าให้มันแน่ใจนะครับว่ามันจะขับกลับได้ไหม แต่ไฟ ตอนนี้น่าจะแบตเสื่อมนะครับเพราะว่ามีแบตทุกคันนะครับแต่แบตมันจอดนานนะครับน่าจะเสื่อมนะครับ เมื่อกี้นี้ที่ไฟมันออกแล้วเรายืม แบตเตอรี่ของป๋านะครับ ป๋ารถเบอร์7นะครับมาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยววันที่มาเอา พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ชมนะครับตอนขากลับนะครับ หรือยังไงนะครับ รอคอยติดตามชมนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ อาจจะทำคลิปไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ก็ที่เห็นนะครับยุ่งๆอยู่ครับ การทำคลิปนะครับ นะฮะเน้นสินค้าดีกว่าครับ เน้นสินค้าที่เราขายนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ กิโลวัตต์ นะฮะตอนนี้กำลังเอาแบตเตอรี่ใส่รถป่านะครับ ตัวนี้สวยครับคันนี้ สวยครับรถอยู่ราวๆประมาณ7-8 เมตรครับคันนี้ นะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไอ้